เออหนังสือเหรอเราก็ยังอ่านไม่เสร็จเหมือนกัน แต่ว่าตอนเนี้ยเรากลัวไม่ได้การมากกว่า เราคงต้องไปโกหกพ่อก่อนแหละ
ของเราก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันเพื่อน
การบ้านอ่ะ ฉันเห็นมันตั้งหลายวิชานะ เสร็จแล้วเหรอ
เออเสเสร็จแล้วครับแม่
อย่าให้จับได้นะว่าแกโกหกโดนแน่
ผมไม่ได้โกหกครับแม่ ใช่ เราโกหกแม่ ว่าจะเอามาซื้อชุดเครื่องเขียน แต่ว่าเราอะเอามาเติมเกมยังไงล่ะ
โอ้โห เหมือนเราเลยว่ะ แต่เราอ่ะบอกพ่อแล้วว่า เราจะเอาไปซื้อหนังสือเรียนใหม่ใช่ปะอือหือพ่อเนี่ยรีบโอนให้เราเลย
เฮ้ยเพื่อน นายโกหกพ่อแม่อีกแล้วเหรอ ถ้าพ่อแม่พวกนายรู้อ่ะ พ่อแม่นายจะทำยังไง
เฮ้ย พ่อเราไม่รู้หรอก เพราะเราโกหกแค่ไม่กี่ครั้งเอง
ใช่ ทุกครั้งที่จำเป็น
เออ
จริงเหรอโบม
ฮะ แม่
ฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล บูมเหรอเพื่อน เฮ้ยบูม เราได้การ์ดมาใหม่อ่ะ นายไปเล่นกับเราได้ปะ
ไม่น่าได้อ่ะ การบ้านเต็มเลยเนี่ย นายลองโทรไปชวนน้ำดิ เราจะปั่นงานต่อแล้ว แค่นี้นะ
เออเออเออไม่เป็นไรก็ได้ โห โทรหาต้นน้ำก็ได้วะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลต้นน้ำ เราได้การ์ดใหม่ นายมาเล่นกับเราได้ปะ
อืมไม่ การใหม่เหรอ แต่เราไม่ว่างอ่ะเพื่อน พอดีว่าพรุ่งนี้เรามีสอบ
ไม่ได้เหรอเพื่อน
อืมอืมเพิ่งอ่านหนังสือได้แค่ครึ่งเดียวเอง
เออเออเออเอางี้ เรามีการ์ดกล่องหนึ่งที่เราอ่ะไม่ใช้แล้ว เดี๋ยวเราอ่ะจะให้พวกนาย ถ้าใครมาถึงก่อนอ่ะ เดี๋ยวเราให้เลย แล้วโทรบอกบูมด้วยนะ
เฮ้ย จริงดิ โอ้โห เคเคเคเดี๋ยวรีบออกเลย หาบูมัน
ฮะ จริงเหรอ แล้วนายอ่านหนังสือเสร็จยังเนี่ยต้นน้ำ เห็นได้ข่าวว่าอ่านหนังสือสอบนี่
เออหนังสือเหรอเราก็ยังอ่านไม่เสร็จเหมือนกัน แต่ว่าตอนเนี้ยเรากลัวไม่ได้การมากกว่า เราคงต้องไปโกหกพ่อก่อนแหละ
ของเราก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันเพื่อน
อืม เราไปก่อนนะ โอ้ย
ๆว่าไงบูม
ผมจะขอไปได้ข้างนอกอะครับ
การบ้านอ่ะ ฉันเห็นมันตั้งหลายวิชานะ เสร็จแล้วเหรอ
เออเสเสร็จแล้วครับแม่
อืม ถ้าเสร็จแล้วอ่ะก็ไปได้ แต่อย่าให้จับได้นะว่าแกโกหกโดนแน่ๆ
ผมไม่ได้โกหกครับแม่งั้นผมไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
พ่อครับ
หืม
ขอไปข้างนอกได้ไหมครับพ่อ
เล่นข้างนอกเหรอแต่พ่อเห็นหนูอ่านหนังสือสอบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ครับ ก็ผมอ่านเสร็จแล้วครับพ่อ ตอนนี้
แน่ใจนะลูกว่าอ่านเสร็จแล้ว
แน่ใจครับ
การโกหกไม่ดีนะ
ครับ อันนั้นผมรู้
แน่นะเอาถ้าเสร็จแล้วก็ไปลูก
ครับงั้นไปก่อนนะครับพ่อ
เฮ้ยเราได้ที่หนึ่งปะเนี่ย
เราต้องหาที่หนึ่งเราต้องได้การ์ด เอาอะไรที่ได้
เราแหละเรามาก่อนต้นน้ำอีก
เราแหละ เรามาก่อนนะ
เฮ้ยทุกคนหยุด
เราวิ่งขึ้นมาก่อน
เอางี้แล้วกัน
เอายังไงอีกอะ
ใช่นายจะเอายังไง
งั้นต้องตัดสินแบบลูกผู้ชาย
Yes เราชนะแล้ว
เฮ้ยต้องชนะสองในสามต่างหากล่ะอีกสองรอบ
แล้วก็ <laughs> ชนะสามรอบติดไปเลย
ให้เกมคนเดียวเบื่อว่ะเออโทรหาไอ้บูมกับต้นน้ำดีกว่า นี่โทรกลุ่มไปเลย ฮัลโหลต้นน้ำวันเนี้ยมีเกมมาใหม่เขาบอกว่าวันเนี้ยมีโปรแค่วันเดียวเท่านั้นหมดเขตวันนี้ด้วยไม่มีวันอื่นแล้ว
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออแต่ช่วงนี้เราช็อตว่ะพอดีเอาเงินไปถูกกับการ์ดหมดละ แค่นี้นะ ต้องจับให้ได้
โบม
ครับแม่
อืมเดี๋ยวแม่จะไปซื้อของข้างนอกหน่อยนะอยู่บ้านดูแลบ้านดีๆล่ะ เอ๊ะแล้วเป็นอะไรทำไมดูเครียด
พอดีว่าชุดเครื่องเขียนนะครับตอนที่ซื้อไปเทอมหนึ่งครับซื้อไม่ครบครับแม่เหลือชุดหนึ่งและเพื่อนผมก็ได้กันหมดแล้วด้วยครับแม่
ๆอ้าวชุดเครื่องเขียนไม่ครบเหรอ อืมเท่าไหร่ล่ะ
ประมาณห้าร้อยบาทครับแม่โอนเป็น wallet ก็ได้ครับ
อืมก็ได้ฉันจะรีบไปข้างนอกพอดีเลยอะ
พ่อครับ
หืม
คือหนังสือเรียนที่ซื้อตอนเปิดเทอมอะครับพ่อ เราซื้อมาไม่ครบอะครับ มันขาดอยู่เล่มหนึ่ง
อ้าวเหรอ
รีบๆโอนนะครับพ่อผมต้องใช้พรุ่งนี้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวพ่อโอนให้เลยนะ
ครับ ไปก่อนนะครับ รีบๆโอนนะพ่อ
เข้ามาใส่โต๊ะก็ double kill ไปดิครับ
เอ้าเมลว่าไงเพื่อน
อ้าวว่าไง
เฮ้ย เฮ้ยพวกนายทำอะไรกันอะ
ก็เล่นเกมใหม่อยู่อ่ะเพื่อน
ที่เพิ่งเปิดไงเนี่ยโหสนุกมากเลยลองเล่นดูดินายอะ
ใช่ อืม
เราก็เพิ่งโหลดมาเมื่อเช้านี่เองตังก็เพิ่งขอมาได้
เฮ้ยเมื่อวานนะก็เพิ่งเอาตังค์ไปซื้อการ์ดนี่แล้วแม่นายอนุญาตเหรอ
เออเพื่อนอย่าบอกนะว่านาย
ใช่เราโกหกแม่ว่าจะเอามาซื้อชุดเครื่องเขียนแต่ว่าเราอะเอามาเติมเกมยังไงล่ะ
โอ้โหเหมือนเราเลยว่ะแต่เราอ่ะบอกพ่อแล้วว่าเราจะเอาไปซื้อหนังสือเรียนใหม่ใช่ปะอือหือพ่อเนี่ยรีบโอนให้เราเลย
เฮ้ยเพื่อนนายโกหกพ่อแม่อีกแล้วเหรอถ้าพ่อแม่พวกนายรู้อ่ะพ่อแม่นายจะทำยังไง
เฮ้ยพ่อเราไม่รู้หรอกเพราะเราโกหกแค่ไม่กี่ครั้งเอง
ใช่ทุกครั้งที่จำเป็น
เออ
จริงเหรอโบม ฮะแม่
ฮะ
โบม ต้นน้ำพวกเธอเป็นคนแบบนี้กันเหรอ
เออแม่ครับคือว่า
คุณป้าครับพวกผม
โบม ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเป็นคนแบบเนี้ยที่โกหกฉันหลายครั้งแล้วเหรอ ต้นน้ำเธอก็เหมือนกันนะเดี๋ยวฉันจะบอกพ่อเธอ
แม่ครับผมขอโทษผมจะไม่โกหกอีกแล้วครับ
ใช่ครับอย่าบอกพ่อเลยนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ได้หรอก ยังไงฉันต้องลงโทษพวกเธอ
อย่านะครับ
อย่านะครับ
คุณป้าครับอย่าลงโทษสองคนนี้เลยครับงั้นเอาอย่างนี้ครับ
เอายังไง ยังไงป้าก็ต้องลงโทษพวกเขา
ต้นน้ำเอาอย่างนี้
เพื่อนๆครับขณะนี้ผมกับเพื่อนๆกำลังประสบปัญหาเลยเพื่อนๆช่วยหน่อยนะครับ ผมกับเพื่อนก็แค่โกหกกันไม่กี่ครั้งเองเพื่อนๆช่วยตัดสินหน่อยนะครับว่าพวกเราสมควรโดนลงโทษหรือเปล่า อย่าลงโทษพวกผมเลยนะครับ
นั่นสิครับ
แม่ว่ายังไงก็ต้องลงโทษเจ้าบูมและต้นน้ำ
อย่านะครับโหวตกันมาเยอะๆนะครับ
อย่าลงโทษพวกเราเลยนะครับ
เอาไงดีเนี่ยจะเข้าข้างใครดีเนี่ย
เอ้ย
ต้อง
เฮ้ย
ถ้าเพื่อน
ลงโทษพวกเขา
เพื่อนๆครับการโกหกนั้นเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
ใช่ครับ มันอาจจะเกิดจากสิ่งเล็กๆ
ถ้าการโกหกบ่อยๆจะทำให้เราเป็นนิสัยได้นะครับ
ซึ่งการโกหกเล็กๆนั้นก็อาจจะกลายเป็นการโกหกครั้งใหญ่ได้นะครับ
ถ้ามีอะไรก็คุยกับผู้ปกครองนี้นะครับอย่าบ่ายเบี่ยงเลยครับ
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
และกด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ